สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ จากกรณีที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง 6 นายได้จับกุมตัวนายธนกรหรือโด่งสุวรรณชนะพร้อมยาบ้าจำนวน 10 มัดรวม 20,000 เม็ดดำเนินคดีในความผิดฐานจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 เม็ดแอมเฟตามีนมีไว้เพื่อจำหน่ายจากนั้นนำตัวไปขยายผลล่อซื้อยาเสพติดเพิ่มเติมก่อนถูกกลุ่มชายฉกรรจ์พร้อมอาวุธครบมือชิงยาบ้าของกลางพร้อมรถของเจ้าหน้าที่หลบหนีไปได้โดยเหตุเกิดที่ที่ทำการกองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดสงขลาตำบลเกาะแต้วอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา ต่อเนื่องบนถนนนิคมสายโทศาลาเขียวหมู่ 11 ตำบลกำแพงเพชรอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา กรณีดังกล่าวผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสสั่งการให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตรวจสอบข้อเท็จจริงในกรณีดังกล่าวและเร่งรัดติดตามจับกุมผู้ต้องหาก่อเหตุทั้งหมดมาดำเนินคดีโดยเร็วเนื่องจากเป็นเหตุที่คนร้ายก่อเหตุด้วยความอุกอาจพร้อมอาวุธสงครามโดยไม่เกรงกลัวกฎหมายพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์จึงได้สั่งการให้พลตำรวจโทนันทเดชย้อยนวลผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 พลตำรวจตรีวราเวชชาพินันท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาและพันตำรวจเอกศิรโกศลปราบกรีผู้กำกับการสภ.รัตภูมิเร่งสืบสวนคดีดังกล่าว จากการสืบสวนพบว่าหลังจากชุดจับกุมได้นำตัวนายธนกรมาควบคุมตัวที่กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดสงขลาที่ 1 แล้วระหว่างการควบคุมตัวนายธนกรได้มีเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมได้ทำการเรียกรับเงินสด1 ล้านบาทหรือยาบ้า 200,000 เม็ดแลกกับการไม่ดำเนินคดีและปล่อยตัวนายธนกรหลังจากนั้นนายธนกรได้ติดต่อญาติเพื่อให้หาเงินหรือยามาแลกกับตนแต่ญาติไม่สามารถหาเงินหรือยาบ้ามาแลกตัวนายธนกรได้จากนั้นได้มีการต่อรองโดยขอแลกตัวนายธนกรกับการนำยาไอซ์8 กิโลกรัมและเงินสด 200,000 บาททางชุดจับกุมจึงตกลงและได้นัดหมายแลกเปลี่ยนตัวที่บริเวณศาลาเขียวริมถนนที่เกิดเหตุในวันที่ 18 ตุลาคม 2565 ในช่วงเวลาเกิดเหตุ เมื่อถึงเวลานัดหมายมีชุดจับกุม 5 คนนั่งรถยนต์ไปรอที่จุดนัดหมายส่วนนายธนกรจะมีชุดจับกุม 1 นายแยกไปคุมตัวอยู่ในรถกระบะอีกคันหนึ่งจอดอยู่ห่างจากนั้นจึงได้มีกลุ่มแก๊งค้ายาเสพติดทั้งหมด 9 คนขับรถจำนวน 3 คันมาล้อมรถไว้ จากนั้นได้ลงมาก่อเหตุชิงยาบ้าพร้อมรถของชุดจับกุมพร้อมอาวุธปืนไปก่อนจะทิ้งชุดจับกุมไว้ข้างทางแล้วหลบหนีไป ในส่วนของชุดจับกุมเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2565 เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ขออนุมัติศาลจังหวัดสงขลาออกหมายจับชุดจับกุมทั้งหมด 6 ราย ประกอบด้วยจ่าเอกไพรัตน์ผู้ช่วยปกครองจังหวัดสงขลาปฏิบัติหน้าที่ประจำชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดสงขลาพิฆาตไพรี นายเฉลิมศักดิ์สมาชิกอาสาสมัครรักษาดินแดน นายเลิศศักดิ์สมาชิกอาสาสมัครรักษาดินแดน นายอดิศักดิ์สมาชิกอาสาสมัครรักษาดินแดน นายพิษณุสมาชิกอาสาสมัครรักษาดินแดน นายสุทธิพงศ์สมาชิกอาสาสมัครรักษาดินแดน โดยทั้ง 6 คนจะถูกดำเนินคดีในความผิดฐานเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบเพื่อกระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งในตำแหน่งไม่ว่าการนั้นจะชอบหรือมิชอบด้วยหน้าที่ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมผู้ต้องหาทั้ง 6 รายตามหมายจับเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของแก๊งค้ายาเสพติดขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งหมด 9 ราย สามารถติดตามจับกุมผู้ต้องหาได้แล้ว 6 ราย ยังต้องติดตามจับกุมผู้ต้องหาเพิ่มเติมอีก 3 ราย พลตำรวจโทสุรเชษฐ์บอกว่าคดีดังกล่าวเป็นกรณีที่เจ้าพนักงานฝ่ายปกครองทำการจับกุมผู้ต้องหาคดียาเสพติดรายสำคัญ แต่ไม่นำตัวส่งดำเนินคดีกลับมีการเรียกรับผลประโยชน์แลกกับการปล่อยตัวและของกลางซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายมีหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติตามอำนาจที่กฎหมายกำหนดแต่กลับละเลยและนำมาหาผลประโยชน์โดยมิชอบดังนั้นจึงต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเด็ดขาดในส่วนของแก๊งค้ายาที่ก่อเหตุชิงยาบ้าอย่างอุกอาจในวันนี้ติดตามจับกุมตัวได้เกือบหมดแล้วยังเหลือบางส่วนที่อยู่ในระหว่างการติดตามจับกุมซึ่งตอนนี้ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งสืบสวนติดตามเพื่อนำตัวผู้ก่อเหตุที่เหลือมาดำเนินคดีโดยเร็ว